สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผม ขออนุญาตนะครับรีวิวนะครับ ตัวนี้ NPE นะครับ เป็น NPE รุ่นเล็กนะครับ ตัวนี้ C1000 นะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับ C1000 นะครับ ซีรีส์นี้เลยนะครับ C1000 นะครับ สำหรับ ตัวซีรีส์ C1000 นะครับ ตัวนี้ ก็สำหรับท่านที่เอาไปขับเสียงกลางนะครับ กลางแหลมแล้วก็มอนิเตอร์นะครับ ใสๆนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบน้ำเสียงนะครับ ของ NPE C1000 นะครับ ตัวนี้ สอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับสำหรับ C1000 นะครับ สเปคก็ ตัวนี้ก็ 200 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ 350 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ แล้วก็ 500 วัตต์ที่ 2 โอห์มนะครับสำหรับสเปค NPE C1000 นะครับ ตัวนี้ ดูสภาพโดยรวมนะครับ ใช้งานปกตินะครับ โดยรวมก็ 85% นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังก็ มีรอยบ้างตามปกติการใช้งานนะครับ ของ power ทั่วไปนะครับ ขออนุญาต ถ่ายชมด้านหลังนะครับ ตัวนี้ ก็พัดลมซ้ายขวานะครับ ตัวนี้พัดลมซ้ายขวาปกตินะครับ โดยทั่วไปของ power นะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมี เขาจะมีไอ หมวดนะครับของ หมวดบิตนะครับ parallel แล้วก็สเตอริโอให้นะครับ ตัวนี้ของ C1000 นะครับ แล้วก็สายลิงก์ออกนะครับ ตัวนี้ Input Output นะครับ แล้วก็ฝั่งของสายลำโพงนะครับ เป็น Speakon นะครับ ออกสู่ลำโพงนะครับ ใช้งานปกตินะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับ NPE C1000 นะครับ ราคาอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ตัวนี้ ใช้งานปกตินะครับ เทสดูแล้วนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับ สำหรับท่านที่ยังมองหา NPE C1000 นะครับ ดูสภาพด้านข้างนะครับตัวนี้ ใช้งานปกตินะครับ ผมสำหรับฝากไว้ด้วยกันนะครับ ตัวนี้ C1000 นะครับของ NPE นะครับ สำหรับท่านที่ยังมองหานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ